สวัสดีครับทุกคน เรามาเล่นกับน้องผมเองนะฮะ <laughs> เสียงอาจจะเบานะครับ นะครับ นะครับทำไมอันนี้ไม่แตกวะ อ้าม อ้าม ไปตัดไม้มา ก็ไปตัดสิ ฮะ โหแล้วมึงเอาอันนี้ปิดขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยอาหารไม่เต็มเมื่อกี้ <coughs> โอเซดากาเดกัน อะไรวะ เอาเจ้าโซเดมี โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ <coughs> เกโซบาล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 า